เดี๋ยวเราจะมาซื้อของกันค่ะที่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตหนองหาน มาซื้อของใช้ค่ะ ของใช้ประจำบ้านหลายอย่าง เดี๋ยวสิไปซื้อผงซักผ้าค่ะ ผงซักผ้าอยู่บ้านหมด ผงซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มหลายอยู่ ได้น้ำยาซักผ้าแล้วก็สิไปทางแผนกอาหารค่ะ ไปทางน้ำมันพืช น้ำปลาลูก ซื้อน้ำมันพืช ซีอิ๊วขาวเฮาหมด มาม่าสิไปสต็อกอีกบ่ เออ มาม่าเกาหลี ข้าวปั้นเอาไป <laughs> ซื้อไปเผื่อครอบครัวข้าวปั้นนำ หาซีอิ๊วขาวค่ะ หากะทิกล่อง ซื้อกะทิกล่องไปติดบ้านไว้ก่อนค่ะ เวลาสิเฮ็ดกินค่อยบ่ยาก เอากล่องน้อยๆก็พอ ได้ละกล่องน้อยๆ มีแต่กล่องใหญ่ๆ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เบคอนค่ะ เดี๋ยวไปซื้อเบคอน ซื้ออุปกรณ์ เพิ่นสิซื้ออุปกรณ์ไปไว้แต่เฮ็ดอันสปาเกตตีสู่กิน ปีกไก่ทอด ได้ของครบแล้วค่ะ สิไปคิดตังค์ คิดตังค์แล้วก็กลับบ้านไป เข็นไปพิมมาดา มานั่งท่าเอาข้าวหมูกรอบค่ะ ซื้อข้าวหมูกรอบเมือกิน ข้าวหมูกรอบเจ้านี้อร่อยมากคัก อันนั้นก็ไปซื้อน้ำอิหยังบุนั่น ข้าวหมูกรอบสองกล่อง 110 บาท ตอนนี้นั่งรอข้าวกล่อง ว่าหันคนขายจำบ่ได้ไหมคะ เขาก็เอิ้นมาถามใหม่ว่าเอาหมูกรอบหรือหมูแดงเกาะว่าซั่น โอ้ เจ็บหัวอยู่ดอก ซื้อของใช้น้อยๆ ส่ำนี้ก็หมดเกือบ 2,000 ค่ะ โอ้ หัวใจสลายเลยตอนไปคิดเงินตกใจ เสร็จเรียบร้อย ข้าวหมูกรอบสองกล่อง น้ำมีหยังอีกล่ะ
ชาแดงน้ำผึ้งมะนาว
แก้วเท่าไหร่ลูก
45 บาท
อันไหนชิมไหม ส้ม
กับบักนาว
ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ 5 โมงครึ่ง เราก็จะกลับบ้าน กลับถึงบ้านก็สิมืดพอดี ก็จะมืดพอดี ข้าวของต่างๆ ก็สิกินข้าวซะก่อนค่ะ จั่งสิเก็บ อุ่นใจแล้วค่ะ ได้ปลาร้ามาสองขวด ปลาร้าเที่ยวก่อนซื้อมามันบ่แซ่บแหม เอาใส่กับข้าวแล้วมันบ่แซ่บ ก็เลยสิเปลี่ยนยี่ห้อเบิ่ง มาลองเบิ่งเจ้านี้ เจ้านี้เคยใช้ดูอยู่ค่ะ แบบสังเกตเบิ่งว่าเอาไปใส่ส้มตำแล้วเจ้าของเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยแซ่บ แต่ว่าพอเจ้าของเอาอันปลาร้ายี่ห้อนี้ไปใส่แล้วมันก็แซ่บอยู่